สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา1บาท แบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญ1บาทรุ่นเล็กนะครับ ที่ผลิตออกมาหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญระดับ4ล้านผลิตจริงนะครับ หากใครมีนั้นสามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับ ถ้าสังเกตดีๆยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านนั้น กรุณาชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ คลิปผมนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับ แค่3นาทีเศษๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ความรู้นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญที่ผมได้ขึ้นภาพให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือเหรียญชนิดราคา1บาท ที่เป็นเหรียญระดับ4ล้านผลิตจริงนะครับ หากใครมีนั้นสามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับ แต่ถ้าดูทางด้านหน้าของเหรียญก็ยังไม่พอนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาหรือไม่มีราคานะครับ ต้องดูทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา1บาท ปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญระดับ4ล้านผลิตจริงนะครับจำนวนการผลิตนั้น เป็นเหรียญระดับ4ล้านนะครับจำนวนการผลิตนะครับ ผลิตจริงนะครับจำนวนการผลิตจริงก็คือเป็นเหรียญระดับ4ล้านนะครับ ก็คือ4,200,000เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ หากใครมีนะครับสามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับ ส่วนราคาจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ก็ถ้าสภาพงดงามสวยๆนั้น อาจจะสูงถึง 1,500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับ แต่บล็อกที่ผมได้ขึ้นภาพให้ชมอยู่นะตอนนี้เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ ก็จะมีแบบช่อฟ้ายาวอีกนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมมีภาพมาให้ชมก็คือแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ แบบช่อฟ้าสั้นนี้จะถูกกว่าแบบช่อฟ้ายาวนะครับ เพราะว่าได้พบเจอบ่อยกว่านะครับ ส่วนแบบช่อฟ้ายาวจะเป็นแบบไหนก็ย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับ ผมได้ให้ความรู้ไว้อยู่นะครับ ก็หากใครมีนะครับ สามารถขายได้ทุกเหรียญแน่นอนนะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมนะครับ แล้วก็ต้องการนะครับ เป็นเหรียญระดับ4ล้านนะครับ ผลิตจริงนะครับจำนวนการผลิตจริงนั้นก็คือ4,200,000เหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญระดับ4ล้านจำนวนการผลิตจริง แต่ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเป็นอันดับที่1ในเหรียญชนิดราคา1บาท แบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่9นะครับ